สวัสดีครับ Prime Sports นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้าแบดมินตันของ Mizuno Japan นะครับ และรุ่นที่นำมารีวิวนี้ก็จะเป็นรุ่น Mizuno Wave Claw Neo สาม นะครับ หลายๆคนส่งรูปกันเข้ามาทักกันเข้ามานะครับ ว่ามีสีนั้นไหมสีนี้ไหมนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า Mizuno ของญี่ปุ่น อันนี้พูดถึงเฉพาะของญี่ปุ่นเท่านั้นนะนะครับ จะทำด้วยกันสองสีนะครับ จะมีสีขาวม่วงนะครับ ที่เป็นหน้าเท้าฟิตนะครับ หรือเหมาะสำหรับคนที่มีหน้าเท้าเดียวนะครับ ใส่ สาม อี แล้วเหลือด้านข้างนะครับ กับอีกสีหนึ่งคือสีเนี้ยสีดำม่วงนะครับ เป็นหน้าเท้ากว้างปกติ สาม อี นะครับนะนี่นะครับ ของญี่ปุ่นก็จะมีคู่มือภาษาญี่ปุ่นแบบนี้มาให้นะครับนะย้ำอีกครั้งนะครับนะฮะว่า Mizuno ของญี่ปุ่นนะครับ อันนี้พูดถึงเฉพาะของญี่ปุ่นนะนะครับ ก็จะมีด้วยกันสองสีนะครับ สีขาวม่วงกับสีดำม่วงนั่นเองนะครับ แต่ช่วงนี้นะครับของปลอมเยอะมากนะครับ ที่ส่งรูปมาเนี่ยมีทั้งปลอมทั้งแท้เลยนะ ที่ส่งเข้ามาถามกันเนี่ยแล้วงานเนียนมากเลย ผมดูที่ส่งมาแบบของปลอมเนี่ยคือเนียนจริงๆนะครับ ต้องระวังด้วยนะนะครับนะฮะเดี๋ยวเรามารีวิวของเรากันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับด้านหน้าจะครับจะให้ cushion มาเป็น Mizuno Energy Next นะครับ รองรับแรงกระแทกที่ปลายเท้านะครับ เวลาเรากระโดดลงมานะครับ หรือถีบตัวไปเนี่ย ตัวนี้จะรองรับแรงกระแทกนะครับ หลังนิ้วโป้งเท้าเรานั่นเองนะครับนะฮะ ด้านหลังนะครับจะเป็น Wave นะครับ ตัว Wave เนี่ยให้มาถึงอุ้งเท้าเลยนะครับนะฮะ รองรับฝ่าเท้าได้ดีมากๆเลยนะครับนะฮะ ตัว Wave นะครับนอกจากจะให้ความนุ่มแล้วนะครับ ตัว Wave ยังช่วยเรื่องความเสถียรด้วยนะนะครับ ใครที่ใส่ Mizuno เนี่ยนะครับ เวลาลงพื้นตัวจะไม่เซแบบนี้นะนะครับ เขาจะกระจายน้ำหนักได้ดีแรงกดทับได้ดีนะครับนะทำให้ตัวไม่เซนะครับนะเดี๋ยวนี้ Mizuno เนี่ยทั้งเบาทั้งนุ่มแล้วนะนะครับเนี่ยตรงส้นเนี่ยเขาให้โฟมมาสองชั้นนะครับนะฮะ Mizuno เดี๋ยวนี้ให้โฟมมาสองชั้นประกบ Wave บนล่างเลยนะนะครับนะฮะทำให้รองเท้า Mizuno เดี๋ยวนี้นะครับมีความนุ่มขึ้นนะครับนะฮะข้างเท้าด้านในนะครับ ตรงที่ใช้ลากเท้านะครับ ตรงยางพื้นเนี่ยก็หุ้มสูงขึ้นมานะครับ ช่วยเรื่องการเบรกด้วยนะนะครับนะฮะนี่เลยนะครับ หน้าเท้า สาม อี นะครับ วัสดุก็จะเป็นไนลอนนะครับ มีความเบานะครับ ตรงนี้ก็จะวัสดุคล้ายๆหนังนะครับ เป็น พี ยู นะนะครับนะฮะนิ่มนะครับ ใส่สบายนะครับตัวนี้นะฮะรองเท้ารุ่นนี้เน้นใส่สบายนุ่มแล้วก็เบาจริงๆนะนะครับด้านข้างเราเห็นรูร้อยเชือกตรงนี้นะครับนะฮะปกติแล้วรองเท้าทั่วไปก็จะไม่มีก็จะแค่ร้อยตรงนี้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับ เพิ่มความกระชับนะครับ เขาจะดึงกลางเท้าแล้วนะครับ เพิ่มความกระชับได้ดีมากๆนะ อันนี้ Mizuno ทำมานานละนะครับ แล้วก็ทำได้ดีจริงๆนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็น slip-on นะ จะเป็นลิ้นหลอกแบบเนี้ยนะครับนี่นะฮะก็ตามสไตล์ Claw Neo เลยนะครับ ตั้งแต่รุ่นแรกมาเลยนะครับ ก็จะเป็นลิ้นรองเท้าแบบ slip-on นะครับนะฮะ ตัว insole นะครับ ตัวนี้ก็จะให้มาเป็น Mizuno Energy นะนะครับ สีแดงๆเนี่ยนะครับ ตัวนี้ถ้าซื้อแยกก็พันกว่าบาทนะ เหมือนเราซื้อ insole ของ Yonex สีเหลืองๆอะนะครับ ตัวนั้นก็พันกว่าบาทเช่นเดียวกันนะครับนะฮะตัวนี้ก็ให้มาเป็นตัวนุ่มเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเขียน Mizuno แบดมินตันนะครับนะครับรองเท้ามีน้ำหนักเบานะนะครับ นะครับ ก็จะเป็นรองเท้าสไตล์ all around นะครับที่มีน้ำหนักเบาใส่สบายนะครับ ไม่มีลิ้นรองเท้าให้กวนใจนะครับนะเพิ่มความกระชับด้วยนะครับ แล้วก็ยังมี cushion Mizuno Energy Next ด้านหน้าด้วยนะนะครับ ด้านหลังก็ให้ตัว Wave มานะครับนะฮะแล้วตรงกลางฝ่าเท้าก็จะเป็น Wave ด้วยนะครับนะฮะ นะก็ใครสนใจนะครับรองเท้า Mizuno ตัวไหนก็ทักกันเข้ามาได้นะครับที่ Prime Sport นะครับ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวนะครับ Mizuno Wave Claw Neo สาม นะครับของญี่ปุ่นนะครับนะฮะย้ำอีกทีนะครับของญี่ปุ่นนะปัจจุบันทำสองสีนะครับขาวม่วงกับดำม่วงระวังของปลอมด้วยนะที่ส่งมาเนี่ยนะครับของปลอมเยอะมากๆเลยนะครับ สวัสดี